เราอะแบบเป็นเด็กวิทย์คณิตมาตลอดอะเฮ้ยมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ ช่วงนี้เดือดมาก บอกเลย เดือดมากจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน เราพอลล่านะคะ ยินดีที่รู้จักทุกคนด้วย วันนี้เราก็จะมาเปิดพอร์ตให้ทุกคนได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการทำพอร์ตต่อไป ซึ่งเราเป็นเด็กที่ติดรอบ portfolio นะคะ ของมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะมัณฑนศิลป์สาขา Interior หรือว่าออกแบบตกแต่งภายในนั่นเองค่ะ โอเค เริ่มต้นเลยก็คือเราอะเป็นเด็ก หกหก ก็เราอะทำพอร์ตทั้งหมด สอง มหาวิทยาลัยก็คือมีศิลปากรแล้วก็มีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าของจุฬาเนี่ยเราขอทำคลิปแยกเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ก็สามารถติดตามชมได้นะคะ อย่างแรกเลยทุกคนในช่วงม.ปลายอะ คือเอาจริงๆทุกคนจะต้องค้นหาตัวเองกันเจอได้แล้วนะ ไม่งั้นมันจะแบบมันจะช้ามากแล้วมันจะไม่มีเวลาเตรียมตัวนะ เอาจริงๆตัวเราเองอะเราก็เจอตัวเองช้าเหมือนกันนะ ช้ามากๆอะตอนช่วงแบบม.ต้นอะคือเรารู้แค่อย่างเดียวคือว่าแบบเออเราชอบศิลปะ ชอบศิลปะมากกว่าวิชาอื่นๆ เรารู้แค่นี้ เราอะแบบเป็นเด็กวิทย์คณิตมาตลอดอะม.หกเทอมหนึ่งอะคือโชคดีมากที่แบบโรงเรียนอะเหมือนมีการจัด meeting เกี่ยวกับคนที่สนใจศิลปะเนาะสำหรับเด็กม.หก เออเราก็เลยโอเคเข้าทางก็เลยเข้าไป meeting เนาะแล้วเราก็ได้รู้จักกับพี่มุ้ยซึ่งโอเคเราก็เลยปรึกษากับพี่เขาดูเนาะเออเราอะสนใจนะแต่เราไม่รู้จะไปทางไหนเราก็อ๋อโอเคพี่เขาอะเปิดตึกติวอยู่นะเราก็เลยอะลองเข้าไปตึกพี่เขาก็คือตึก Hash House นั่นเองก็เอาจริงอะเราเข้าไปใน Hash House ใช่ป่ะเราก็แบบว่าเข้าไปปรึกษาพี่เขาเนี่ยแหละว่าจะเข้าทางไหนดีพี่เขาเลยแนะนำว่าจริงๆแล้วมันมี Jewelry Interior เซรามิกออกแบบแฟชั่นนิเทศศิลป์ซึ่งเราแบบฮะ มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่เขาอธิบายทีละอันอะไรเงี้ยแต่เขาอะจะไม่บังคับเรานะว่าเฮ้ยเราดูเหมาะกับนี้เราติวอันนี้ไม่เขาไม่บังคับเราซึ่งเราอะก็ลองตัด choice ในสิ่งที่แบบเราไม่ถนัดอะตัดๆไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเฮ้ย interior ดูเป็นเรานะเราก็เลยโอเคลองติว interior ดูติว interior มาเรื่อยๆอะเราก็เลยแบบอ๋อนี่แหละใช่เลย <laughs> ในช่วงของการเตรียมตัวทำ portfolio เนาะสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเงินนะถ้าเกิดว่ามาทางสายศิลปะเอาจริงๆมันมีเรื่องของอุปกรณ์อยู่แล้วแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะต้องแบบว่าติวที่ตึกติวมันก็มีเรื่องของการซื้อคอร์สติวอยู่แล้วเนาะแล้วอุปกรณ์มันก็แบบมันไม่ใช่ถูกๆเลยนะแพงเนาะใครแบบว่าอยากจะฝึกด้วยตัวเองอะมันทำได้นะแต่ว่าไม่ได้มีคนมาคอยแนะนำเหมือนเราซื้อคอร์สติวไงถ้าเกิดว่าเราซื้อคอร์สติวมันก็จะมีรุ่นพี่ที่คอยแนะนำหรือแบบส่งเสริมเราอะไรเงี้ยยิ่งถ้าเกิดว่าใครติวมาตั้งแต่ม.ต้นเลยพื้นฐานแน่นกว่าแน่นอนอยู่แล้วเข้าสู่ช่วงทำ portfolio แล้วทุกคนช่วงนี้เดือดมากบอกเลยเดือดมากจริงๆเอาจริงมันยากแหละมหาลัยอะเราจะแปะโจทย์ไว้ให้ว่ามหาลัยออกโจทย์อะไรมาให้ในปีนั้นๆมหาลัยก็จะออกโจทย์มาให้ตามเว็บไซต์เนาะทุกคนก็ต้องไปตามเช็คดูในเว็บไซต์เนาะอ่านโจทย์ดีๆนะจะแปะโจทย์ให้แล้วก็เรียงตามลำดับแล้วเราก็จะอธิบายไปพร้อมกันด้วยเลยอย่างแรกเลยหน้าปกของปีเรามันไม่จำเป็นเว้ยแต่ว่าเราอยากใส่เนาะ เพื่อความอลังการ อย่างต่อไปก็คือจะเป็นใบสมัคร ต่อจากใบสมัครก็เป็นแบบประวัติผู้สมัคร พร้อมกับติดรูปถ่ายขนาด หนึ่ง นิ้ว สำเนาระเบียนผลการศึกษาปพหนึ่งของเรานั่นเอง แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องด้วย สำเนาบัตรประชาชนของผู้สมัครเนาะ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องเหมือนกัน ผลงานตามที่คณะกำหนดเท่านั้น มันจะมี สอง part มันจะมี part drawing แล้วก็จะมี part วิชาภาค part drawing เนี่ยของ part drawing นะของปีเราอ่ะเขาให้ทำเป็นช่องเล็กๆ เหมือนในรูปเลย สาม ช่อง แล้วก็ให้วาดเป็นขั้นตอนของการ contour เนาะมีโครงลงแสงเงา ส่วนภาพใหญ่ก็คือแบบเป็นภาพที่สำเร็จแล้วเนาะอันเนี้ยก็คือกลายเป็นว่าแบบเราต้องทำสี่รูปในงานนึงก็หนักไปอีก แล้วก็จะมีหุ่นนิ่งรวม ผักผลไม้ดอกไม้ หุ่นนิ่งรวม วัตถุมันวาว วัตถุโปร่งใส แล้วก็จะมีภาพบุคคลก็คือ portrait ก็คืออาจจะเป็นเรานั่นเอง อันเนี้ยก็คือทัศนียภาพที่มีสถาปัตยกรรมของเราอะเราไปวาดที่วัดโพ ไปที่วัดโพเลยแล้วก็ไปนั่งวาดเนาะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นวิชาภาคคือต้องใช้เทคนิคสีที่ต่างกันทั้ง สี่ ห้อง ซึ่งเราอะก็ให้ห้องนอนอะเป็นเทคนิคสีไม้ คอนเซ็ปต์มาจากพระราชตำหนักทับขวัญทรงแบบบ้านไทยโบราณ แล้วก็ใช้ในส่วนของฝ้าปะกลเอามา develop เนาะ ในส่วนของห้องรับแขกก็คือเราจะได้แรงบันดาลใจมาจากพระราชวังแวร์ซายน์เนาะ เราก็เอามา develop เราใช้เทคนิคสีโปสเตอร์เนาะ ต่อไปก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเราใช้เทคนิคสีเมจิกทำเป็น ratio เนาะ มีคอนเซปต์มาจากลักษณะการลอยของควัน อาหารเวลาทำอาหารร่วมกับแม่เรานึกถึงแบบความอบอุ่นตอนทำอาหารกับแม่ไง แล้วก็เอามาทำเป็น pattern wallpaper ในครัว ต่อไปก็เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้ว เราอะใช้เป็นเทคนิคสีน้ำ ได้แรงบันดาลใจมาจากกระเบื้องโมร็อกโกเนาะ ก็แบบเอาลายกระเบื้องมา develop ผลงานออกแบบอื่นๆ สอง อย่าง อย่างแรกนะเราทำเป็นงานออกแบบเซรามิก แล้วก็ผลงานที่สองเนี่ยเราทำเป็นงาน collage คอนเซปต์ของงาน collage เนี่ยเราก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเราเองที่แบบว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆใฝ่หาอิสระในการใช้ชีวิตเปรียบเสมือนตัวเองเนี่ยเป็นผู้ตัวเล็กๆในป่ากว้างใหญ่ สร้างแบบโลกจินตนาการขึ้นมาเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะแบบปกป้องตัวเองจากสายตาที่ถูกจับจ้อง โดยคนอื่นในสังคมเนี่ยที่พยายามจะแบบทำลายอิสระในการใช้ชีวิตแล้วก็ความเป็นตัวเองของของตัวเราเองอะผลงานชิ้นต่อไปที่อยู่ในพอร์ตของเรานะก็จะเป็นเขียนบทความเกี่ยวกับตนเองและบริบทรอบข้าง อย่างสุดท้ายก็จะเป็นเกียรติบัตรหรือว่าจิตอาสา ในช่วงนี้จะเป็นช่วงของการสัมภาษณ์ค่ะ ก็เราจะมาแจกจ่ายประสบการณ์ในการไปสัมภาษณ์ของเรามาให้ทุกคนได้ฟังกันนะ สัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีสอง สอง part มีสอบวาดสัมภาษณ์แบบปากต่อปากกับอาจารย์ ตอนสอบวาดเนี่ยเขาจะแจกกระดาษเขาจะแจกกระดาษมาให้ แล้วก็แจกพอร์ตของเราอะที่เราส่งไปมาให้เรา แล้วเขาก็จะเขียนในกระดาษว่าแบบให้เราอะเลือกห้องจากในพอร์ตอะมาหนึ่งห้อง เอามาดัดแปลง develop แรงบันดาลใจใหม่ แรงบันดาลใจอะก็คือเอามาจากในกระดาษที่เขาให้มา เพราะว่าในกระดาษที่เขาให้มามันจะมีสถาปัตยกรรมไทย รูปปั้น ตะกร้าจักสานอะไรพวกเนี้ยแบบเยอะมาก ได้มากกว่าหนึ่งรูป ก็คือจะเลือกกี่รูปก็ได้มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างห้องใหม่ แต่แบบแบบแปลนเดิมจากในพอร์ตเรา เขาให้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมง เข้าสู่ช่วงตอนสัมภาษณ์ปากต่อปาก แล้วก็อาจารย์จะบอกกับเราว่า ให้พูดอะไรพูดมาเลย พูดอะไรก็ได้อะแล้วอาจารย์ก็เซ็นอะไรสักอย่างอยู่ คือพูดทุกอย่างไปเลยแบบ สวัสดีค่ะ ชื่อนี้ชื่อนี้แนะนำตัว พูดถึงตัวเอง พูดถึงเจอตัวเองมายังไงอะไรเงี้ย มาเจอตัวเองได้ยังไง หรือแบบสนใจอะไรเออพูดไปให้หมดเลยเว้ย เหมือนพอเราพูดไปเสร็จหมดแล้วอะอาจารย์ก็ถามมานิดหน่อย สุดท้ายแล้วอาจารย์จะบอกว่า มีอะไรจะถามอาจารย์ไหมให้ทุกคนถามไปเลยนะเว้ย พยายามแบบให้เขาสนใจ port ของเรามากที่สุดอะไรเงี้ย เสนอในจุดที่มันแตกต่างจากคนอื่นอะมันจะน่าสนใจกว่าคนอื่นเยอะมากเว้ย ในช่วงนี้เราจะพูดถึงอุปสรรคในช่วงที่เราทำ portfolio กันนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันเป็นเวลาที่ทับซ้อนกันก็คือ เวลาในการส่ง port จุฬากับส่ง port ของศิลปากรมันใกล้เคียงกันมาก แล้วคือเหมือนมันต้องเลือกว่าจะเอาอันไหนกันแน่ แต่เราแบบทำทั้งสองอย่างเลย แต่ก็ดีใจมากที่ผลลัพธ์ออกมาแล้วเป็นแบบนั้น ก็ไปติดตามดู port จุฬานะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตึกติวนี้นะ ตึกติวแฮสเฮาส์อ่ะเอาจริงแฮสเฮาส์อยู่กันเหมือนเพื่อน อยู่เป็นครอบครัว <laughs> ถ้าใครสนใจอ่ะจะแปะช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ตรงนี้นะ มี ไอ จี Facebook ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ติดต่อไว้ให้หมดเลยนะคะ แอบรีวิวที่ติวนิดนึงที่ติวเนี่ยคือเราประทับใจแล้วเราแบบสนุกมากที่เราได้ติวที่เนี่ย มันมีเพื่อนมีพี่อะไรเงี้ยที่คือมันก็อยู่กันเหมือนเพื่อนเลยอะแล้วมันก็จะแบบคือตอนติวก็คือติวตอนเล่นก็คือเล่นอะแล้วคือสนุกมากโดยส่วนตัวเราชอบมาก แล้วก็เพื่อนๆที่นั่นก็คือดีเหมือนกันดีมากๆเลยทำให้ชีวิตตอนติวอะมีความสุขมากแต่ว่าตอนติวอะมันก็เดือดแหละทุกคนทำ port คือแบบเดือดมากจบการรีวิว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้รุ่นน้องที่กำลังทำ port หรือว่ากำลังต่อสู้กับการค้นหาตัวเองทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าแบบน้องๆ หรือว่าใครที่สนใจในด้าน Interior หรือคณะที่แบบเราได้นำเสนอไปอ่ะจะแบบได้ประโยชน์จากการมาฟังคลิปนี้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ตัวอย่างผลงานหรือว่าแนวคิดอะไรใหม่ๆ จากเราไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหรือว่าน้องๆ คนไหนมีคำถามอยากจะสอบถามเรา ก็สามารถ ดี เอ็ม มาถามเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แบบตามช่องทางนี้เลย เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ แล้วก็สามารถติดตามผลงาน art ของเราได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนเราพอลล่านะ ก็